วันนี้ผมจะพามาดูการตั้งคลัตช์รถเกียร์กันนะครับ ว่าเราตั้งกันยังไง ให้เราตั้งคลัตช์ตระกูล Honda กับ Suzuki มันจะอยู่ใกล้ๆกับคันสตาร์ทนะครับ ถ้ารถยามาฮ่าอยู่ฝั่งตรงข้าม วันนี้เรามาดูกันนะครับว่า Suzuki กับ Honda เขาตั้งกันยังไง ขั้นแรกเลยก็ต้องหาประแจแหวนเบอร์ 14 หรือประแจปากตายเบอร์ 14 ก็ได้ครับ นี่ครับมา หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับสำหรับน็อตล็อกนะครับน็อตล็อก ครับแล้วก็น็อตตั้งก็หมุนใช้ปากแบนหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับ หมุนทวนให้ตึงเลยนะครับ น็อตเบอร์ 14 น็อตล็อกเอาแค่หลวมๆพอนะครับ แต่น็อต ตั้งอ่ะหมุนให้สุดเลยครับ เราเอามือ ขยับคันเกียร์นะครับเราหมุนให้ซ้ายสุดเลย ให้อย่ามีช่องว่างนะครับเนี่ยคันเกียร์ค่อยขยับไปอย่าให้มีช่องว่าง แล้วเราหมุนกลับมาครับหมุนตามเข็มนาฬิกามา1/4รอบนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกามาแค่1/4รอบ เนี่ยครับเดี๋ยว ดูนะครับ นิดเดียวพอนะครับ1/4รอบ นี่นะครับไปดูนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ1/4รอบนะครับ1/4รอบนี่ครับประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็ เอา ประแจเบอร์ 14ล็อกได้เลยครับเอามือขันหน่อยก็ได้ให้มันแน่นก่อน ครับพอขันได้1/4รอบแล้วล็อกเลยครับ โดยเอาไขควง ปากแบน ล็อกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เอา ประแจแหวนหมุนตามเข็มนาฬิกา ก็เป็นอันว่า ใช้งานได้ครับ ถ้า ทุกอย่างมัน อยู่ในสภาพปกติ ก็ ลองเอาไปขับขี่ดูครับ ถ้าทุกอย่างอยู่ในสภาพปกตินะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ทีนี้ เดี๋ยวถ้าดูไม่ทัน ยังไงเดี๋ยว มาดูอีกรอบหนึ่ง ขั้นแรกเลยเราก็ คลายน็อตล็อกออกก่อน พอคลายน็อตล็อกแล้วเราก็ขันน็อตเบอร์ ขันน็อตตั้งคลัตช์ปากแบนอะ <coughs> ให้มาสุดทางซ้ายเลย สุดท้ายแล้วขยับคันเกียร์ พอเราขยับคันเกียร์ให้มันตึงแล้วอะ พอมันตึงเสร็จปุ๊บ เราก็หมุนคืน1/4รอบ แล้วก็หมุนน็อตล็อก อ่ะ คืนที่เก่ามันตามเข็มนาฬิกาคืนที่เก่ามัน เนี่ยหมุนน็อตล็อก เนี่ยตามเข็มนาฬิกาแบบนี้เลยครับ ก็เป็นอันว่า ใช้งานได้ครับ ถ้ามันอยู่ถ้าว่าชุดคลัตช์อะไรน็อตตั้งโค้งตั้งคลัตช์ไม่หลุดไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็ใช้งานได้ตามปกติเลยครับ หรือถ้าเรา รื้อประกอบรถใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่หรือเปลี่ยนน็อตตั้งคลัตช์ใหม่น็อตตั้งคลัตช์มันเสียแล้วมันเยินแล้ว ก็ใช้หลักการนี้เลยครับ ในการตั้งคลัตช์ ก็ เสร็จก็เอาไปลองขี่ใช้งานได้เลยครับ วันนี้ผมก็ขอจบ การนำเสนอการตั้งคลัตช์รถเกียร์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆอะไรจะมานำเสนออีกโปรดติดตามช่องณรงค์พลmotor ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ